สวัสดีครับ พบกับ EP 12 นะครับ ใครซื้อ ZMT ไว้ตอนนี้มีแต่รวย ตอนนี้เป็นวันอาทิตย์ ขณะนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 19 ธันวาคม 2564 เป็นเวลา 10:14 น.นะครับ ก่อนอื่นแอดต้องแนะนำตัวก่อนนะครับว่า อันเนี้ยแอดไม่ได้ซื้อไว้เองนะ เป็นเพื่อนสนิทกันเขาซื้อไว้ เราเทรดกันในกระดาน ZipMex นะครับ แล้วก็มันจะมีเหรียญที่มีเฉพาะในกระดาน ZipMex เท่านั้นก็คือเหรียญ ZMT เอาละโชว์ให้ดูเห็นไหมครับ ตอนนี้เนี่ยราคาอยู่ที่ 94 บาท เปลี่ยนอีกแล้ว 90 ตีว่า 94 บาท ต่อ 1 ZMT ก็แล้วกันนะครับ เพื่อนของแอดมินคนหนึ่งอ่ะเขาซื้อไว้ที่ 32,000 บาท ในขณะที่ราคาของ ZMT อ่ะอยู่ที่ 59 บาทหรือ 60 บาทเนี่ยจะไม่เกินนี้ครับ ทีเนี้ยตัวแอดเองก็ซื้อทิ้งไว้เหมือนกัน แต่ว่าซื้อไว้เล็กน้อยมาก ซื้อไว้ประมาณ 1,900 ไม่ถึง 2,000 นะครับ เดี๋ยวมาดูในกระเป๋าสตางค์ของแอด ว่าตอนนี้เหรียญ ZMT ของแอดมันเป็นเท่าไหร่ เห็นไหม จากประมาณ 2,000 เนี่ยไม่เกินเนี่ยที่ซื้อไว้เนี่ยกลายเป็น 2,711 บาท 81 สตางค์นะ ป่านนี้เพื่อนของแอดนี่ดีใจเป็นลมไปแล้วมั้ง เดี๋ยวนะครับมาดูในตลาดแล้วก็มาดูอัตราการเปลี่ยนแปลงราคาที่เพิ่มขึ้นของเหรียญ ZMT กัน อันนี้แอดจะให้ดูภายใน 12 ชั่วโมงหลังสุดนะ เห็นไหมครับ หลังอันเนี้ย12 นี่ก็คือ 12 นาฬิกานะ 12 นาฬิกา เห็นไหม แถบล่างบรรทัดล่างเลย 12 นาฬิกาของเมื่อวานกับเกือบ 12 นาฬิกาของวันเนี้ย จริงๆมันยังไม่ถึง 24 ชั่วโมงด้วยซ้ำนะ ราคาก็จะเปลี่ยนจาก 78 บาทมาเป็น 94 บาท เห็นไหมครับ ยอดบนสุดกับยอดล่างสุดเนี่ย อันนี้คือราคาเมื่อวาน แต่ราคาแต่ก่อนนี่จะต่ำกว่านี้อีก ตอนนี้เหรียญ ZMT นี่ราคาพุ่งกระฉูดมากเลยนะ พุ่งจนแอดก็ไม่กล้าซื้อ แอดก็เอามาซื้ออยู่ประมาณนิดๆหน่อยๆ ตอนที่ราคาขึ้นมาเป็น 80 บาท อันนี้คือจะแสดงให้เห็นราคาที่ ตั้งแต่วันที่ 14 ถึงวันที่ 20 เห็นไหมครับ วันที่ 14 ก็อยู่ที่ประมาณนั่นนะ60 กว่าบาทเนี่ยจนตอนนี้ขึ้นมาขนาดไหน เดี๋ยวแอดจะทำให้เห็นเป็น กราฟเป็นแท่งเทียนเป็น 4 ชั่วโมง เห็นไหม ชัดเจนเลย ประมาณตอนต้นเดือนธันวาก็จะพีคขึ้นมาช่วงหนึ่งก็ประมาณตอนนั้นยังไม่ถึง 80 บาทเลยมั้ง แต่ตอนนี้ เป็น 94 บาท แอดกำลังลุ้นนะว่ามันจะขึ้นไปจนถึงประมาณ 120 บาทหรือเปล่า ถ้าขึ้นไปถึง 120 บาทนี้เพื่อนแอดรวยเลย เขาซื้อไว้ 32,000 เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาถ้าขึ้นไปถึง 120 บาทมันก็จะกลายเป็น 64,000 แล้วครับกำไร 100% เลย อ่ะก็ดีใจกับเพื่อนแอดด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้เท่า